ขอบคุณใบน็อกนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องบทสรุปนะครับของ ทางสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งวันนี้เป็นวันปิดนะครับโดยเฉพาะเราไปเริ่มกันตั้งแต่ ทางสมาคมได้จัดการแข่งขันนะครับซึ่งปีนี้เป็นการแข่งขันยิมนาสติกนะครับศิลป์ เจ อาร์ ซี ครับ Star Star Championship แล้วก็การแข่งขันยิมนาสติกศิลป์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบสี่ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ไอซ์แลนด์ฮอลล์ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับซึ่งโดยมีทางนาวาตรีศยุทธพนศักดิ์รองประธานสหพันธ์ยิมนาสติกเอเชียและนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยครับเป็นผู้กล่าวรายงานนอกจากนี้ก็คนนี้ครับก็นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์
ครับ
นะครับท่านรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็ได้อัญเชิญถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระเทพนะครับขึ้นแท่นนะครับเพื่อที่จะ
พระใช่ครับ ใช่ครับ
ให้บรรดานักกีฬานะครับที่คว้าแชมป์นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันว่าใครเป็นนะครับ
ใช่ ใช่
แชมป์แล้วก็ได้รับนะครับในส่วนตรงนี้ไปซึ่งวันนั้นก็มีหลายคนนะครับไม่ว่าเป็นคุณวิรักษ์โหลทองนะ
อ่ะลูกอ่ะแล้วก็ลูกสาวเขา
นะครับก็ไปด้วยนะครับเพราะลูกสาวก็ไปร่วมงานก็ตอนนี้เล่นยิมนาสติกนะครับแล้วก็มีทางท่านรองศาสตราจารย์ดรชันชัยสุขสุวรรณ
โอ้โห ใช่ครับ
นายกสมาคมกีฬายูยิสูแห่งประเทศไทยก็ร่วมให้เกียรตินะครับก็เป็นการกล่าวในงานนะครับในช่วงของพิธีเปิดนะครับว่าปีนี้เนี่ย ถือว่าคับคั่งทีเดียวนะพี่ดำนะ
โอ้โหมหาศาลมากเยอะมากมีเพราะว่าเนื่องจากมีทั้งสามรุ่นเลยรุ่นปรี
นะ แล้วก็มี ชาติ
จูเนียร์อีกสิบชาติ
สิบชาติเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับซึ่งสิบชาติเนี่ยที่เข้าร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้ด้วยเนี่ยนะครับในรุ่นอายุ
โอ้โห
แปดถึงสิบห้า ปีเนี่ยนะครับก็มีทั้งฮ่องกงนะ
ใช่ครับ อ่า
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์กาตาร์มาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์และไทยเจ้าภาพ
ครับ
นะครับซึ่งนี่ก็นี่ครับโอ้โหนี่ครับเยอะมากนะครับซึ่งก็มีทั้งบรรดาน้องๆหนูๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญทางท่านนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์นะครับก็กล่าวนะครับว่าการแข่งขันรายการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ
โอ้โหเยอะแยะ
ส่งเสริมให้นักกีฬานะครับ บรรดาเยาวชนนะครับได้ร่วมทำการแข่งขัน
ใช่
นะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการแข่งขันกันโอ้โหนี่ต้อง
<laughs> ต้องประคองกันเลยเนี่ย
ต้องประคองเลยฮะ
วิดีใจ
ฮะ
โอ้โหน่ารักมาก
นะ นะซึ่งเราก็เห็นนี่ครับบรรดาน้องๆนะครับก็มาร่วม
ครับนี่คือเด็กหญิงมาริลินฮอนโหลทองซึ่งเป็นนักกีฬายิมนาสติกชุดดำครับ
ครับ อ่า
เป็นผู้ที่อัญเชิญธง
นี่ลูกลูกสาวของคุณวิรักษ์โหลทองนะ
โอ้น่ารักมาก
นะครับทางคุณป๊อกเจ้าของสยามกีฬาก็
ใช่ใช่ครับ
มาร่วมนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงความ
ยินดี
ยินดีนะครับกับการที่ทางท่านนาวาตรีสยุทธศักดิ์ได้รับตำแหน่งเป็นบอร์ดนะครับของ
ที่ได้รับ ใช่ เอฟ ไอ จี
เอฟ ไอ จี ก็คือทางยิมนาสติกนานาชาตินะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งเป็นบอร์ดใหญ่เป็นคณะกรรมการที่ได้รับความไว้วางใจแล้วก็บรรดา กรรมการบริหารสมาคมนักกีฬาอดีตนักกีฬานะครับก็มอบดอกไม้ นะครับร่วมแสดงความยินดีนะครับเพราะว่าท่านเพิ่งได้รับนะครับเป็นคณะกรรมการบริหารก็เท่ากับว่าตอนนี้สามอย่างนะท่านนาวาตรีสยุทธศักดิ์เนี่ยก็ตำแหน่งนายกสมาคมประธานสหพันธ์ ยิมนาสติกอาเซียน
อาเซียนแล้วก็เป็นรอง
แล้วก็ รองประธานเอเชีย
เอเชียแล้วก็เป็นบอร์ด
แล้วก็เป็นกรรมการบริหารของทาง เอฟ ไอจี
ซี
นานาชาติก็คือว่าถือว่าเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่า ไม่มากนักที่บรรดาสมาคมกีฬาต่างๆนะครับที่จะได้มีผู้บริหารเข้ามาอยู่ในระดับแบบนี้นะครับ
ใช่ถึงสี่สวมหมวกสี่ใบ
อ่านี่ก็เป็นน้องปอปอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปปพิยดาพีระมัทุกร
อันนี้ก็เป็นการ
แสดงแดน
แสดงแดนเปิดนะครับ
ใช่โอ้โหน่ารักมาก
อันนี้ก็เป็น
เก่งเก่ง
ก็เรียกว่านักกีฬา
นักยิมนักกีฬายิมนาสติกลีลา
ทั้ง เอ่อซีเกมนะครับแล้วก็ในเอเชียนเกมครับรวมถึงการแข่งระดับโลก
ชิงแชมป์โลกก็ไปมาแล้ว
ชิงแชมป์โลกก็ไปมาแล้ว
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ท่านกำลังอธิบายให้ทางท่านนายกเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์นะครับว่า
ครับ
น้องปอปอนะครับกำลังเล่น นี่ครับก็ท่านก็คงสงสัยนะ
โอ้โห
มันแบบ
คล่องเหลือเกิน
คล่องแล้วมันเลื้อยไปหมดเนี่ยเนี่ยฮะดู
โอ้โห ไม่หยุดเลยอ่ะต่อเนื่อง
นี่ครับนี่ก็เป็นลีลานะครับ
นะครับประกอบเสียงเพลง
ใช่นี่
ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เด่นมากโดดเด่นมาก
เป็น โดยเฉพาะทางปอปอเนี่ยก็คือมีต้นแบบมาจากทาง น้องโม
โอ้ยพาทิพย์สีดี
ทางทิพย์ศรีดีนะครับ
ใช่ครับ
ราชินียิมนาสติกกีฬา
ใช่
นะครับนี่ก็มาต่อที่
บรรดายิม
ประเภท
ยิมนาสติกทีมชาติพวก พวกแดนพวกแอโรบิก
อาราบิกประเภท
ใช่
บุคบุคคลนะประเภทรวมนะ
ใช่
นะครับประเภททีมนะฮะก็นี่ก็ต้องเล่นให้มันเข้าขากันนะนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นในช่วงของพิธีเปิดแล้วก็พวกนี้จะใช้แข่งขันนี่ครับบรรดาน้องๆหนูๆ
โอ้โห โอ้โห
นะครับ
ละลานตา
โอ้โห นะครับต้อง
เนี่ยเนี่ยมองไปตรงไหนก็มีผู้ชมมีนักกีฬาอบอุ่นมากและปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากแล้วคนให้ความสนใจกันมากนักกีฬายิมนาสติกมากมาก
ครับ ครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับก็ไม่มีใครคิดนะครับว่ามันจะมีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ แล้วก็สวยงามนะ
ใช่นะครับ
แข่งขันกันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์
อ่าต้องขอบขอบคุณด้วยนะนะครับทางสมาคมขอขอบคุณทางแฟชั่นไอแลนด์ด้วยครับเพราะว่า
ใช่
ค่าใช้จ่ายอะไรก็ มีส่วนลดนะเอาง่ายๆนะครับ
ใช่มีส่วนลดใช่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
อ่ารวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการแข่งขันกันบ้างนะนะครับก็การแข่งขันเดี๋ยวดูว่ามีภาพอะไรส่งมานะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยในช่วงวันแรกๆมันก็มีอ่าโอ้โหนี่
โอ้โห ใช่ครับ นี่ อ่า
คนนี้คือ
บาน
เหรียญทองนะนี่นี่คือโค้ชทีมชาติไทยเป็นชาวญี่ปุ่นเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก
ใช่ ญี่ปุ่นอ่าใช่ ใช่คล่องมาก
ประเภทบาเดี่ยว
คล่องมากเก่งมากดูเนี่ย
เขาเขาเขาโชว์ให้เห็นนะเขาโชว์ให้
ไม่รู้ใช่อันนี้คือโชว์เลยโชว์พิธีเปิด
ในวันเปิดให้เห็น
หลังหลังพิธีเปิดโชว์เป็นสีสัน
ต้องต้องขอบคุณทางประธานเอเชียด้วยนะและประธานโลก
วัตนาเบะ
วาตานาเบ้ที่ส่งโค้ชญี่ปุ่น
อ่าวระ โมรินาริใช่
คนนี้มา
โอ้โหดีมากๆ
เขาเขาเขาทำให้เห็นนะครับว่าอันนี้ถ้าเขา ฝึกซ้อมเป็นจริงจะต้องทำอย่างไรอันนี้ก็เป็นประเภท การแข่งขันนะครับในประเภทอาราบิก
ใช่ ใช่ครับโอลิมปิกรุ่นเด็กเล็ก
นะ อืมนะนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรก็หลายทีม
เยาวชน
นะครับเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับ
เป็นสีสันที่ดูแล้วไม่เบื่อยิมนาสติกมีทั้งความสวยงามมีทั้งความต่อเนื่องแล้วก็มีทั้งลีลาประกอบท่าเสียงเพลงเป็นท่าชุดเป็นค่าเป็นการแข่งขันที่ดูแล้วสบายตาสบายใจ
อืม
ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมพวกผู้ปกครองถึงได้ให้ความนิยมแล้วก็มาชมกันเยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ครับอัน อันนี้รุ่นเยาวชนนะ
นี่รุ่นเยาวชนครับ
มาเยาวชนนะครับก็ทุกอย่างมันต้อง โอ้โหนี่ครับนี่ไงผู้ปกครองเป็นไงฮะ
โอ้โหมหาศาลได้เยอะมาก
เนี่ยคนเข้ามาดูนะครับก็
ใช่
ผมว่า ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับที่เป็นการส่งเสริมนะครับทำให้ คน เข้าใจแล้วก็เริ่มเรียนรู้ของกีฬายิมนาสติกมากขึ้นนะครับ
อ่าอันนี้ชุดแข่งขันของทางด้านของทีมจินตนา
อ่า
โอ้โหดู
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันนะครับ
ลีลา ใช่ครับ สวยมากสวยสวยเป็นเป็นการเนี่ยโอ้โหเนี่ยต่อเนื่องไม่มีการสะดุด
ต้อง และที่สำคัญก็เป็นการฝึกซ้อมกันที่จะต้อง ร่วมแรงร่วมใจแหละก็คือคิดท่วงท่าทุกอย่าง
อืม
นะครับเราก็ต้องซ้อมกันทุกวันให้มันเป๊ะนะครับ
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆอย่างเงี้ยก็ปีเป็นเดือนอ่ะ
อ่ะนี่นี่ใครเนี่ยน้องปอปอเหรอ
ปอปอใช่ครับ
อ๋อขวัญใจลุงดำขวัญใจลุงดำนะ
นี่ตัว ทีมชาติหมดเลย นี่คือชุดทีมชาติหมดเลย
ซึ่งชุดนี้ได้เหรียญทองใช่ไหมได้เหรียญทองในรายการนี้คว้าแชมป์รายการนี้นะครับ
ใช่ครับถูกถูก ใช่ครับ
เออ
เก่งเพราะว่าดูแล้วต่อเนื่องดูแล้วสวยงามดูแล้วไม่มีล้มไม่มีสะดุด ดูยังไงก็ก็ดูแล้วเพลินอ่ะ
อ่ะนะครับ
ดูไปยิ้มไปสบายตาสบายใจ
อันนี้ก็มี
ท่าแดน
พิยดาพิรมุทุกร
ใช่ครับ
สุพิชยาปิ่นฟั่น
อ่า
มาริยาแวอุเซง
ใช่ครับ
พิชยาธิดาเกศสุวรรณ
อ่า
เกศสกุลนะครับที่อยู่ในชุดประกอบยิมลีลาในประเภทนี้แล้วก็มีปฏิตาทองสอง
ใช่ครับ โอ้โหเนี่ยตัวทีมชาติตัวอดีตทีมชาติไม่ใช่ทีมชาติหรอ
นะครับอืม อ่า
อดีตทีมชาติเพราะตอนนี้ทีมชาติยังไม่ได้ประกาศรายชื่อ
ครับ ก็ทำให้นะครับนี่เป็นประเภทแอโรบิกนะครับที่ทำการแข่งขัน
ใช่ครับ
อืมนะก็โชว์ลีลาสเต็ปตามท่วงท่านี่ครับเป็นการฝึกซ้อมนะครับ นะกรรมการและนี่ก็มา
โอ้ เอา นี่คือ
ที่ มาต่างระดับอันนี้ของประเภทผู้หญิง
ใช่ผู้หญิงประชาชน
นะ นะครับ
และคนนี้ก็คือเหรียญทองซีเกมที่กัมพูชา เขาคนนั้นก็คือกระแตศักดิ์ศรีวิมลเมืองพวน เอ้ยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่นี่ฮะศศิวิมลเมืองพวนเข้าไปละ
อ่าวิมลอยู่นี่ ใส่ชุดเหมือนกัน
ครับตะกี้ก็น่าจะเป็นทาง ธันธิดาโซเฟีย
อ่า ใช่ครับถูกบิ๊กเกิดใช่ครับลูกครึ่งไทยเยอรมัน
วิแคร์ดีกว่านะครับลูกครึ่งไทยเยอรมัน นะแต่ว่าเรียนอยู่ที่เมืองไทยนะ
ใช่ครับ
ที่มหาลัยการกีฬาแห่งชาติ
โอ้โห
สมุทรสาครโอ้
อันนี้หน้าขมำเรียกหน้าขมำ
นะครับ อันนี้ตัวความหวังนะครับตัวความหวังนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าแต่ว่าอรุณอันนี้เขาไม่ได้เหรียญทองเพราะว่ามีอยู่อุปกรณ์เดียวที่เขาไม่ถนัดก็คือเนี่ยแหละครับบาร์ต่างระดับ
อืม
ที่เขาไม่ถนัดแล้วเขาก็ตกพอตกปุ๊บเสร็จก็พลาดเหรียญทอง
อ่าได้เหรียญเงินนี้ไป
ส่วน ใช่ ได้เหรียญเงินพลาดไป
เหรียญทองเป็นของทางธันธิดาโซเฟียใช่ไหม
ใช่อ่าน่าจะน่าไม่แน่ใจเพราะว่า
อืมนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็น่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญอ่านี่มาที่การทรงตัว
โอ้นี่ครับถัดจากโซเฟีย
คนนี้ใครคนนี้ใคร
เนี่ยแหละครับคนนี้แหละครับคนที่เก่งคนที่เก่งคือลูกครึ่งไทยเยอรมัน
อ่านี่
แต่ว่าก็พลาดเหมือนกันพลาด
คือคือก็ระดับโลกก็พลาดหมดนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นระดับแชมป์ประเทศไทย
ใช่ครับ
นี่คนนี้เป็นลิลลี่ประทีปนะจากสโมสรจินตนา
ใช่
คือจริงๆก็น้องน่าจะทำได้ดีแต่ว่าเนี่ยดูข้างขวา มีการบาดเจ็บที่ขาขาอยู่
ขาขาใช่ครับใช่
นะครับก็เลยแสดงไม่เต็มที่นะครับ
ไม่เต็มที่ใช่
ก็ทำให้ได้เพียงแค่เหรียญเงินไปนะในในประเภทนี้ก็คือกระแต
น่ารักอ่ะ
ศศิวิมลเมืองพวนเนี่ยจากชมรมกีฬาจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับทำคะแนนได้ดีนะครับ
สวัสดีเมืองพวน อ่าฮะ
สิบสองจุดเก้าศูนย์ศูนย์
อ่าฮะ
ซึ่งทางลิลลี่เนี่ยได้เหรียญเงินนะครับจากสโมสรจินนาทำคะแนนได้ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ศูนย์ นี่ครับนี่ครับศศิวิมลนะครับ
โอ้โหนี่
เมืองพวนนะครับอันนี้นักกีฬาทีมชาติไทยก็ชุดซีเกมนะครับ
สามศูนย์เจ็ด อ่าฮะ
เออนะอ่า แต่อันนี้ก็ไม่ตกแต่ว่าก็เสียความสมดุลก็โดนหักคะแนนไป
โดนครึ่งหนึ่งเนี่ย
แต่หักอ่านะนะครับอ่านี่ก็คือประเภทคานทรงตัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของน้องๆอ่านี่
ผู้ชายบ้าง
อันนี้แข่งนะครับประเภท บาเดียว
บ้านเดียวใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติที่มีความแข็งแกร่ง
ส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกอดีตทีมชาติกันทั้งนั้น นะครับเพราะว่าซ้อมกันมาตลอดรู้ทางกันหมดแล้วก็แข่งนี่คือไม่ได้ว่าคือโอเคแข่งนี่หวังชนะแต่แข่งเสร็จแล้วกอดคอกันหยอกล้อกันเพื่อนพี่กันตลอดน่ารักมากบรรยากาศ
อ่า ครับ ใช่ใช่นะครับ คือ ครั้งนี้เนี่ยคือดีไซน์ของทางสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเนี่ยโดยภายใต้ของทางท่าน นาวาตรีสยุทธศักดิ์ก็คือ การแข่งครั้งนี้จะไม่มีนามทีมชาติ
ไม่มีครับเป็น
จะไม่มีใครเป็นทีมชาติจะมาในนาม
ใช่ทุกอย่างคือ zero
ชมรมสโมสรทั้งหมด
ถูกต้องครับ
นะครับทุกคนนะครับอันนี้ค้างทำให้อ่านี่อันนี้
อ้าวนี่น่ารัก
อันนี้พี่พี่ดามไปเก็บบรรยากาศ
โอ้
น้องๆที่จะเล่นใน
ใช่ครับ
ช่วงของประเภทเยาวชนกับยุวชน
เด็กเล็ก
นะประเภททีมแปดคนกับสิบสองคน
ใช่ครับเด็กเล็กน่ารักมากนี่อันนี้คือวอร์มอัพ
โอ้นี่นี่นี่น่าจะจากโรงเรียนวัดวัดลานบุญหรือเปล่า
คือ
คุ้นๆนี่เป็นน้องเล็กๆเออนะ
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ เออเนี่ยอันนี้คือซ้อมก่อนก่อนที่จะขึ้นเวที
ใช่ใช่นะครับมีพี่พี่ดันไปแอบเก็บด้านหลังมานะครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง น่ารักมากดูยิ่งอย่างเงี้ยยิ่งดูยิ่งเพลินแล้วพวกเด็กเนี่ยไม่มี
และ และและที่สำคัญก็คืออาวุธนี่ทีมเยี่ยมยิมนะครับทีมที่ได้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 เหรียญทองนะครับ
โอ้โห ใช่ คล่องคล่องมากพร้อมเพรียงมาก
ซึ่ง ซึ่งเยี่ยมยิมเนี่ยก็เป็น ครูเนี่ยก็คือครูเยี่ยมเนี่ยเขาก็เป็น โค้ชอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ผันตัวเองไปเปิดสโมสรนะครับตั้งเยี่ยมยิมสโมสรขึ้นมาแล้วก็สร้างมาตรฐานเกตซึ่งเนี่ย
นี่อ่า
ก็ทาง ครูเยี่ยมบอกว่า สำหรับในปีนี้ทาง
จัดได้ดีมากนะ
สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเนี่ยจัดได้อย่างยอดเยี่ยมมากแล้วที่สำคัญเนี่ยบริหารจัดการได้ดีนะครับแล้วก็ที่ เรื่องของที่พักนะครับไม่มีปัญหานะครับห้องแอร์พักเย็นนะครับสบายแล้วก็เนี่ยกี้ยกมือเนี่ยคือบอกว่า
ใช่
จัดครั้งนี้เนี่ยถือว่าดีมากและที่สำคัญ จบเร็วไม่จบมืดเพราะครั้งที่จัดที่
ใช่ โคราช
โคราชเนี่ย จบสี่ทุ่มห้าทุ่ม
โอ้โห
นะครับแต่เนี่ยก็ประมาณบ่ายสี่ห้าโมงเย็นก็จบแล้วแล้วก็โดยเฉพาะพิธีปิดเนี่ยก็ปิดแบบสวยหรู
เหนื่อย ใช่แล้วรัดกุม
นะครับ รัดกุมแล้วก็รวดเร็วนะครับซึ่งคนเยี่ยมก็บอกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็เชื่อว่าสมาคมจะทำอย่างนี้ต่อไปแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กน้อยเยาวชนที่กี้ที่เราเห็นเนี่ยแปดขวบอะไรเงี้ย
สวยงามอ่า ใช่ครับ ได้พัฒนานะ
ได้ได้มีการพัฒนาและมีการเล่นกันอ่ะนี่คือช่วงแรกของ Sport Tonight นะครับที่เรานำมาพูดคุยกันในเรื่องของสมาคมกีฬายิมครับในการจัดการแข่งขันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับในช่วงของวันนี้นะครับก็มีพิธีปิดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะครับในช่วงของ Sport Tonight ครับยังดูเรื่องของสมาคมกีฬายิมนาสติกนะครับซึ่งวันนี้มีการปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะครับมีบรรดาสมาคมนะครับก็ได้เป็นครูไก่นะครับ
ครับดรกุสุมาประเสริฐศรี
ดรกุศมาประศรีก็มอบรางวัลนะครับให้กับทาง
ใช่ครับ
นักกีฬานะครับนี่ก็เป็น น้องกระแตนะครับ
น้องกระแต ศศิวิมลเมืองพวน
อ่านะครับซึ่ง
ครับก็ถือว่าเป็นประเพณีนะครับหลังจากที่แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทางด้านของครูไก่ก็มามอบนี่คือถ้วย รางวัลสำหรับนักกีฬายอดเยี่ยมใช่
ยอดเยี่ยมนะครับ
และนี่คือประธานในพิธีปิดการแข่งขันก็คือท่านทวนชัยละมูลสว่าง
ครับ
นะครับให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีปิดการแข่งขันนะครับถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยนั้น ให้ความนับถือเพราะว่าท่านมีความ
เป็นอดีตนะครับ
ใช่อดีต
นะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ของ
สมา
กระทรวงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาใช่ครับ
ซึ่งรางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับก็ปีนี้ ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยยิมนาสติกชายรุ่นประชาชนก็ได้แก่สโมสรยิมมาสเตอร์นะครับ
ใช่ครับ อืม
ขณะที่ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียิมนาสติกหญิงรุ่นประชาชนได้แก่สโมสรยิมนาสติกศิลป์จังหวัดสมุทรสาคร
ก็คือน้องกระแต
ใช่นะครับในขณะที่ประเภทนะครับ ใน รุ่นนะครับแต่ละรุ่นนะครับที่ยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่ายิมนาสติกศิลป์ชายนะครับรุ่น เยาวชนก็ได้แก่ทางสิริโชคพิมพ์ทองจากสโมสรยิมนาสติก มาสเตอร์นะครับ
อ่า
สามเหรียญทองกับสองเหรียญเงิน
ครับ
ยิมศิลป์หญิงรุ่นเยาวชนได้แก่ทางปุญ ยิชัดนะครับอัมนินนะครับจากสโมสรเจตนาห้าทองกับหนึ่งเหรียญเงิน
ครับ
ยิมศิลป์ชายรุ่นประชาชนได้แก่ทางสุภชีพบ่าวเบนหมัดนะครับจากสโมสรยิมมาสเตอร์สามเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดง
ครับ ครับ
ยิมศิลป์หญิงนะครับได้แก่ทางสับสวิมลเมืองพวนครับชมรมยิมนาสติกจังหวัดสมุทรสาครสี่เหรียญทองกับหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็ยิมนาสติกแอโรบิกรุ่นยุวชนเป็นทางชินนุชาหนูชัยแก้วสโมสรทศคำชัยยิมครับสองเหรียญทองยิมนาสติกแอโรบิกรุ่นเยาวชนกลุ่มหนึ่ง ทางธรรมวันยับมโนนะครับจากสโมสรทศคำชัยยิมนะครับได้หนึ่งเหรียญทองนะครับแล้วก็แอโรบิกรุ่นเยาวชนกลุ่มสองเป็นนนทวัฒน์เพชรนอกจากสโมสรจินตนาสองเหรียญทองนะครับแล้วก็รุ่นแอโรบิกรุ่นประชาชน นะครับได้แก่ทางชนกพลเจียมสุขใจจากสโมสรจินตนาสองเหรียญทองนะครับนี่ก็คือรางวัลแต่ละรางวัลที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
กับสิ่งที่บรรดาน้องๆได้อะในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางครูไก่นะครับดรกุสุมาประเสริฐศรีกันครับ
สำสำหรับการแข่งขันกีฬายิมนาสติกศิลป์ในปีนี้นะคะเราก็จัดอยู่สองรายการก็คือ เจ อาร์ ซี Artistic Gymnastics Star Championship นะคะเป็นครั้งที่สามรายการนี้ก็จะมีนักกีฬาตัวแทนเยาวชนทีมชาติของแต่ละประเทศเนี่ยฮะเข้ามาประลองฝีมือแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสโมสร จากต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะคะรวมทั้งเด็กภายในประเทศด้วย การแข่งขันของชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะชิงถ้วยพระราชทานนี้เป็นการแข่งขันประจำปีซึ่งเป็นการแข่งขันปีนี้ เราก็จะดูพิจารณา นักกีฬาพิจารณานักกีฬา ในรุ่นเยาวชน ก็เพื่อเพื่อเป็นอนาคตนะคะแล้วก็ประชาชนเพื่อที่จะคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันกีฬาซีเกมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ การกำหนดการเก็บตัวเนี่ยเราก็จะขอดูของรัฐบาลนะคะแต่สมาคมเบมก็ตอนนี้เราได้จ้างผู้เชี่ยวชาญของยิมศิลป์นะคะยิมศิลป์ชายจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามายิมลีลาก็เป็นหัวหน้าโค้ชจากทีมบังกาเลียตอนนี้สมาคมยิมก็คึกคักค่ะสำหรับปีหน้าต่อไปเราก็ อาจจะต้องขยายวันในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเชิญ ต่างประเทศที่มีฝีมือระดับเยาวชนหรือประชาชนมาเข้าแข่งขันร่วมมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและแลกเปลี่ยนดูการเล่นไปด้วยนะคะและต่อจากนั้นอนาคตข้างหน้าเราจะขอให้สหพันธ์ยิมนาสติกนานาชาติ เอฟ ไอ จี รับรองการแข่งขันก็คงจะเป็น step by step ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทางสมาคมก็เดินหน้าต่อไป
ชัดเจนนะ ใช่โอ้ย ครับ
นะครับภายใต้การนำทีมของทางท่านนาวาตรีสรยุทธพนศักดิ์นะครับท่านนายกสมาคมนะครับรวมถึงตำแหน่งนะครับนานาชาติก็หลากหลายชาติก็ส่งคนเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญก็คือมองแนวทางในการพัฒนานะครับของกีฬายิมนาสติกของไทยต่อไปโดยเฉพาะในการแข่งขันกีฬาซีเกมจะต้องคว้าเหรียญทองนะครับให้ได้มากสุดในฐานะ
ใช่ครับ
เจ้าภาพในเกมการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมปีหน้า
ปีหน้าใช่ครับ
นะครับก็แข่งขันสามจังหวัดทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ
อ่า ชลบุรี
ชลบุรีแล้วก็จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยครับที่มีการปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
สงขลาใช่ครับ
Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมเจชูติ้งแล้วก็พี่ดำอนุครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ